เคลียร์ชัด ญาญ่า-อุรัสยา ยันไม่ใช่คู่รัก โลกสองใบ เคลียร์ชัด ญาญ่า-อุรัสยา ยันไม่ใช่คู่รัก โลกสองใบรักณเดชน์ มั่นคงพร้อมท่าบีบบีบสุดฮา มีข่าวเมาส์สุดร้อนแรงที่ทำเอาแฟนคลับตัวยงของคู่รักดารานี่ใจสั่นระรัว เลยค่ะ เมื่อมีข่าวว่าคู่รักพระเอกนางเอกที่คบกันมานานเนี่ยฝ่ายชายแอบซ่อน โลกอีกใบ เอาไว้ งานนี้เหล่านักสืบโซเชียลและขาเผือกก็คือทำการบ้านหนัก พุ่งเป้าไปที่คู่รักซุปตาร์ณเดชน์คูกิมิยะและญาญ่า-อุรัสยา ที่เขาคบหาดูใจกันมาถึงเจ็ดปีแล้วนี่แหละค่ะ แต่ล่าสุดนางเอกสุดฮอตของเราก็ได้ออกมาพูดชัดๆแล้วนะ ตอนที่ญาญ่า-อุรัสยามาร่วมงานกาล่าเปิดตัวภาพยนตร์ Home Sweet Home Rebirth เนี่ย หนีไม่พ้น ถูกกองทัพสื่อจ่อไมค์ถามถึงประเด็นร้อนนี้ทันทีค่ะ น้องญาญ่าเขาตอบด้วยท่าทีตกใจนิดๆ พร้อมเล่าว่าพอเห็นข่าวลือเนี่ย รีบกดมือถือ ส่งข้อความหานายณเดชน์ทันที ถามด้วยน้ำเสียงงงๆว่า What is that? ซึ่งพี่ณเดชน์เขาก็ตอบกลับมาแบบใจเย็นสุดๆ ว่า เบบีใจเย็นๆ ไม่ได้พูดถึงเราแน่นอน แม้สมแล้วที่เป็นผู้ชายสาย support น้องญาญ่าเขาก็ยอมรับเขาว่าตกใจนิดๆที่ข่าวนี้มาถึงคู่ตัวเองได้แต่ก็ยืนยันหนักแน่น เสียงดังฟังชัด ด้วยน้ำเสียงมั่นใจเกินร้อย เลยเขาว่าความสัมพันธ์ของเธอกับพี่ณเดชน์เนี่ยค่อนข้างมั่นคงมาก พวกเรารักกันดีมาเจ็ดปีแล้ว และถ้าหากข่าวลือโลกสองใบเนี่ย เป็นเรื่องจริงกับคู่ของเธอละก็ ไม่ใช่แค่หยุมค่ะ เน้นเสียง พร้อมกับทำท่าบีบบีบขำขำโอยช็อตนี้คือน่ารักปนดุ สุดๆค่ะ แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์เขาแข็งแกร่งจริงๆ น้องญาญ่ายังแสดงความงุนงงเข้าว่าทำไมข่าวลือนี้ถึงมาถึงคู่ตัวเองได้ แต่ก็เข้าใจว่าอาจเป็นเพราะเรื่อง เลขสอง ที่มันใกล้เคียงกัน ซึ่งคาดว่าน่าจะหมายถึงคู่รักอีกคู่ที่โดนโยงอย่างไผ่พาทิตน้ำตาลพิจักขณานั่นเอง ค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนคลับนิวยอร์กและแฟนคลับทั่วไปโล่งใจ กันทั่วหน้า เลยค่ะ ที่ทั้งคู่ยังคงรักกันหวานชื่น และมั่นคง ไม่ใช่คู่ที่ถูกพูดถึงจริงๆ พร้อมกับหันมาสงสัยหนัก ว่าแล้วคู่รักดาราที่มีโลกสองใบตามข่าวลือนั้น เป็นใครกันแน่คงต้องปักหมุดตามต่อไปค่ะ